เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อน พลาสติกต่างๆพวกนี้ครับ แกะออกได้หมดเลย ถ้าตัวนี้พลาสติกตัวนี้ถ้าจะแกะออกก็คือเอาคัตเตอร์กรีดบางๆรอบนี้ครับ กรีดบางๆแล้วก็ลอกออกได้เลย จะไม่เป็นขุยจะสวยงาม กระดาษเคลือบอะคริลิกตัวนี้ก็แกะออกได้หมดครับ ทางร้านบากมาให้หมดแล้วนอกใน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ มาดูทาง สูตรตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ ส่งไปกับเครื่องเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยที่จะส่งให้ ตัวนี้สายกับ วาล์วแรงดันต่ำลูกค้าสั่งเพิ่มครับ เรามาดู รายละเอียดอื่นๆ ดูงานการประกอบ น็อตทุกอย่างจะใช้เป็นสแตนเลสทั้งหมดครับ ส่วนที่สัมผัสอาหารมือจับก็เป็นสแตนเลส โอเค มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้ครับ สาย outdoor เส้นใหญ่ แข็งแรง บิดหักได้ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา รถเหยียบได้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านครับ ตัวนี้ ส่วนแบตเตอรี่ถ้าจะใช้งานก็คือมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ เวลาปกติไม่ใช้ก็คือดึงออกไปได้เลย ถ้าจะใช้ก็คือมาเสียบ แดงขั้วบวกดำขั้วลบ ห้ามคีบ ที่แบตสลับขั้วหรือว่าเสียบสลับขั้วสลับสีเด็ดขาดครับ แบตเตอรี่ไม่ใช่กระแสสลับ เสียบผิดเปิดใช้งานช็อตได้เลยครับ ถ้าใช้งานด้วยแบตเตอรี่ระวังกันนิดนึงครับ แบตเตอรี่ถ้าจะใช้ได้ตั้งแต่แบตมอเตอร์ไซค์ลูกเล็กขึ้นไป อันนี้จะเป็นแบตบิ๊กไบค์ แบตมอเตอร์ไซค์ลูกเล็กขึ้นไป หรือว่าซื้อทั้งทีก็ซื้อพวกแบต ลูกเล็กของรถยนต์ก็ได้ครับ อันนั้นก็ใช้ได้เป็นอาทิตย์จะได้ไม่ต้องชาร์จบ่อย ราคาก็เพิ่มอีกนิดนึงไม่เท่าไหร่ มาดูการทำงานเคาะมาขวามือ 220 โวลต์ตามตัวเลขที่เขียนไว้เลยครับ อันนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมจะเป็นจุดสีแดงครับ หมุนจุดสีแดงมาให้ตรงกับจุดสีแดงที่ mark เอาไว้ตรงนี้ ไฟแสดงสถานะสีแดง ใบพัดสแตนเลสทั้งชุด กวนนิ่ง มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ ดูความนิ่งของหม้อ สวิตช์ตรงกลางคือปิดครับ เคาะมาฝั่งนี้คือทำงานด้วยแบตเตอรี่ ในส่วนตรงนี้เป็นฟิวส์ไม่ต้องไปยุ่งครับ นอกจากกรณีที่ เปิดใช้งานไม่ได้หรือว่าไฟไม่เข้าลองเช็คที่ฟิวส์นิดนึง การล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดสลักตัวนี้ออก ดึงออกได้เลย แล้วก็แยกชุดมอเตอร์ออก ชุดมอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้ห้ามล้างน้ำเป็นระบบไฟ ตัวนี้ทางร้านรับประกันให้1ปี ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่า ใช้งานไม่ได้ส่งมาเคลมได้เลย หรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งชุดนี้ล้างได้เลยครับ หม้อก็ ยก ดึงออก เวลาล้างหม้อก็เปิดล้างเหมือนภาชนะทั่วไปครับ ล้วงล้างธรรมดา ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ไม่ต้องกลัว แข็งแรง ส่วนตัวเครื่อง ใช้ฟองน้ำลูบเช็ดธรรมดาก็พอครับ ยกเว้นหัวเตาแก๊สตัวนี้ต้องขัดให้สะอาด ทุกครั้งหลังใช้งาน เพราะว่า มันจะมีพวกคราบน้ำมันคราบเนยกระเด็นมาตามขอบพวกนี้ได้ เราก็ขัดให้สะอาดตามร่องต่างๆ ต้องไม่มีอะไร ก็คือใช้ฝอยเหล็กขัด หรือว่าใช้แปรงทองเหลืองขัดได้เลยครับ ในส่วนของวาล์วก็คือลูกค้าสั่งไปแล้ว
จะใช้วาล์วแรงดันต่ำ ตัวนี้ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดก่อนใช้งานเช็คนิดนึง เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ไหมครับ เปิดให้สุด
ความแรงไฟทางร้านจะไม่ได้มาร์กไปให้นะครับ เน้นให้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ แรงเต็มก้นหม้อแต่ไม่ขึ้นโอบข้างหม้อนะครับ มาดู ถ้ากรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วก็จะเป็นไฟลอยแบบนี้ แบบนี้คั่วไม่ดีครับ หรือว่าคั่วบางทีก็ไหม้ ต้องเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้ โอเคครับ